ารถอ่านออกเขียนได้ มีความจำเป็นเลิศ ชอบงานศิลปะ เช่น การพับกระดาษ การถักกระเป๋า ในเวลาว่าง คุณแม่เท่งลังชอบดูทีวี และเล่น YouTube โดยเมื่อในวันที่ 2 กันยายน 2564 คุณแม่เท่งลังแซ่ล้อ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงเย็นจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล โดยระหว่างทางคุณแม่เท่งลังแซ่ล้อได้หมดสติ พอถึงโรงพยาบาล คุณหมอได้พยายามปั๊มหัวใจ แต่คุณแม่เท่งลังแซ่ล้อก็ได้จากไปอย่างสงบ ในวันที่ 2 กันยายน 2564 เวลาประมาณ 18:30 น.รวมสิริอายุได้ 93 ปี ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณแม่เท่งลังแซ่ล้อได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ตลอดบุญกุศลที่บุตรธิดาและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศในครั้งนี้ จงเป็นพลังปัจจัยส่งให้คุณแม่เท่งลังแซ่ล้อ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุข ในทิพยวิมาน สุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด